เลือกยากหรือ ทวน Fuso สองเจ็ดศูนย์ เทอร์โบ เอ๊ะกระชนสวยครับนี่
Fuso เปิดหัวยากทุกคันเลย
ยากอยู่บ่
ยากทุกคันเลย
รถผมไม่ค่อยยากนะแต่ว่าเวลาใส่ยาก
นี่ยากนี่ยาก
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ วันนี้เราจะมารบกวน พี่คนนี้หน่อย เจ้าของรถ จะดู เครื่องยนต์ครับ ไม่ธรรมดาคันนี้ สองเจ็ดศูนย์สมชื่อไหม เอฟ เอ็กซ์ แซด หรอ โอ้บะโยเชื้อมึง โคยี่ห้อเลยเนาะ โอ้ สู้เนาะ สายแข็งบุรีรัมย์ โอ้ทำไมหัวมันหนักแท้ ต้องตั้งขาไก่ใหม่นี่
หัวพิเศษ
ตั้งยัง
ยังไม่ตั้งเลย
โอ้ นี่มันหกล้อนะไม่ใช่สิบล้อ อืม ปั๊มของอะไรพี่นี่ทำไม เครื่องนี้มันแปลกๆดีป่ะ เนี่ย
หกดีสิบหก
อืม ปั๊มหกดีสิบหก
เทอร์โบ
ตัวนี้อินเตอร์คูลเลอร์เด้
หกดีสิบหก
เครื่องอ่ะ เครื่อง โอ้ นี่ครับ หก เอ็ม หกศูนย์ หก เอ็ม หกศูนย์ นะครับพี่น้องแต่ว่า ปั๊มสายครับ นี่ ปั๊ม หก ดี สิบหกขีดห้าครับ เห็นนะ หก ดี สิบหกขีดห้า เป็นเครื่องคอมมันเร็วอ่ะ แต่ว่า แต่งเป็นปั๊มสายครับคันนี้ สองเจ็ดศูนย์นะครับ ไหนดูตรงไหนสองเจ็ด
ไม่รู้เหมือนกัน
นะ
มันไม่มีโค้ดบอก
นี่ไง สองสี่ตัว
สองสี่สองสี่
ตรงนี้สองสี่
อืม
ฮะ
มันต้องเปิดฝา
บ่ โอ้
ฝาจะแตกต่างกันนะซ่อนรูป
คือเป็นเครื่องคอมมอนเร็วนะตัวนี้แต่ว่า แปลงเป็นปั๊มสายครับ อ้าวและชุด แปลงใส่แค่ตัวนี้นะ
ไม่รู้ให้ช่างเพลงให้ โบเดิม
แล้วหัวฉีดอ่ะ
หัวฉีด ก็น่าจะ โดนไปด้วย
หัวฉีดเปลี่ยนไหม
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ให้ช่างทำให้
ตัวนี้ทำมาจากไหนครับ กรุงเทพป่ะ
สั่งมาจากสเกตสเกตสั่งให้ครับ
โอ้เนี่ยจริงๆด้วยเนี่ยพวกคอมมันเลยมันจะมีปลั๊ก เสียบตรงนี้ หก เอ็ม หกสิบ แปลงเป็นปั้มสายครับสองสี่ศูนย์ แต่ว่าสองสี่ศูนย์นี้ มันตัวเก่าตัว เนี่ย
ไม่แน่ใจ
ดูดูตรงนี้นี่
อืม
เนี่ย ถ้ารุ่นใหม่อ่ะถ้าพวกคอมแท้น่ะ มันจะไม่ใช่อย่างนี้
อืม
อันนี้คอมกึ่งคอม กึ่งคอมมันเร็ว เครื่องเหมือนรถเสียอ่างอ่ะ ตัวนี้แหละ
อ๋อน่าจะใช่
ครับ
เพราะมันมากับหัวนี่เลย
เออตัวนี้เป็นกึ่งคอมมันเร็วแต่ว่า
เขาเขาแปลงปั๊มไม่เฉย
อืม
ก่อนเป็นปั๊มไฟฟ้า
แล้วมาแปลงเป็นปั๊ม
ปั๊มสาย
สาย
มันกว่า
โอ้ ใครจะทำตามก็ได้นะแต่ว่า
มันทุกเม็ดเด็ดทุกเกียร์
เรื่องเรื่องน้ำมันประหยัดไหม
ปกติครับ
อืมเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นหน่อย
สูสีกับร้อยเก้าห้า
สูสีร้อยเก้าห้าแต่ว่าแรงกว่า
แรงกว่า น้ำมัน
เติมเติมยังไง เติมเท่ากับพวกเขาไหม
ก็เติม เท่าเท่ากัน
นี่โบ โอ้ยจริงด้วยพี่ ตัวนี้น่ะ ไม่ใช่เครื่องตัวเดียวกันกับผมที่ผมเคยใช้
ใช่
ตัวนี้รุ่นเก่ารุ่นก่อน
คนละตัว
ใช่ มันโบมันจะอยู่ตรงนี้แหละ แต่ถ้ารุ่นรุ่นรุ่นของมันแท้ๆนะนู่นโบอยู่นู่น
ข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่าง
ใช่
มองไม่เห็นหรอก
โอ้ยสลากขัดคอม
เนาะตัวนู้นโบอยู่ล่าง
เออ ใช่ อู้แต่บล็อกนี้เครื่อง แรง
แรงแรง
กระเดาอะ
ทุกคันร้อนทุกคัน
อินเตอร์อยู่ตรงนี้ด้วย
เกินครึ่งทุกคัน
เกินครึ่งทุกคัน
ก็วัดดูทุกคัน
อืม
สามสี่คันก็เหมือนกันหมด ก็เลยปกติ
หอนไหม ไม่หอนใช่ไหม
ไม่หอนยังไม่หอน
อืม
อยากหอนเหมือนกันแต่ยังไม่หอน
อ้าวนี่ถ้ายิงตรงหอนไหมไม่ต้องมีมาพัก ไม่หอนบ่
ครับผม
แค่ผมรอยผมเจาะทำทุกอย่างเลยมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนโครงใหม่
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนโครงใหม่
มันต้องเปลี่ยนโครงใหม่
ตรงไหนถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้เหรอ โครงตรงนี้เหรอ นี่เหรอ อ๋อแต่ถ้าสองสี่ศูนย์แท้ตัวนั้นอ่ะหอนใช่ไหม ผมเคยใช้อยู่ ยิงตรงนี่หอนเลยเลย คันนี้ต่อมาจากไหน
ต่อมาจากเท่าเก่ครับเท่าเก่ต่อให้สั่งให้
อ๋อกรุงเทพเหรอ นนท์ นนทบุรี เอา ลงได้แล้วครับลูกพี่ อืมยกหัวหนักเหมือนกันว่ะ แต่ใส่ง่ายนะ ใส่ง่าย
เวลาใส่ใส่ง่ายเวลาถอดยาก
อืม <laughs> ตัวนี้เป็นหัวไฟเตอร์ครับ
เองไทยรุ่นสิบอ่านแล้ววะ
ได้กี่เที่ยวครับวันนี้
สี่สิบสี่เที่ยว
สี่สิบสี่เที่ยว คันนี้เจอทางหนืดๆแรงไหม
มันก็ตามเขามันก็ ไปได้กับเขาครับแต่ว่าถามว่าแรงก็
แรงกว่าเขาไหมล่ะเอาเวลาวิ่งกับเขาเนี่ย
มันก็เท่าเท่าเขาเขาแล้วครับ
นี่
ครับ
มันมันก็เนาะ
อืม นะ
ของเราสิบกว่าคันนี่มันมันก็ไม่ค่อยนั่นกันเท่าไหร่มัน
เอ้า ฟ้าขับคันไหน ขับคันนู้นใช่ไหม
มันก็พอไปได้
รู้สึกว่าเวลาเปรียบเทียบกันคันนี้แรงกว่าไหม
มันจะนิ่งกว่านี่
นี่นะ
มันยังปีนขี้โคลงขี้โคลนอะไรอันนี้เขาจะไปเฉย
อ๋อ
พวกเราจะมีเสียงนิดหนึ่ง
<laughs>
อันนี้ไม่ต้อง
เนี่ยมันมันไม่ได้ทำท่อเนาะมันก็ไม่มีเสียงแหละเนาะ
เฉยเฉยไม่มันมัน
อันนี้มันท่อเงียบตัว
ไม่ใช่มันเวลาเวลาปีนพวก มันจะมี มันจะมีอาการมันแต่อันนี้มันจะไม่มีอาการ
อ๋อครับ แต่คันนี้ไปดีกว่า
ดีกว่า
อู้เครื่องเขาใหญ่เนาะ
ขนาดดินอย่างทำปูถนนใหม่ๆนิดนึง
ครับ
มันจะปีนของมัน
โอ้
แต่ Fuso ไม่มีผิดเลยนี่ตอนนี้นี่ถ้า
ฮะ
Fuso ไม่มี
Fuso ใช้ดี
วันนี้สี่ห้าคันแล้วเนี่ย
อืมทีมงานมีมีมีแต่ Fuso เลย
ใช่
ผมก็ใช้คันหนึ่ง Fuso
มีสี่ห้าอยู่ที่ร้านก็
อ๋อ
เอาร็อกกี้ไปแลกเปลี่ยนหมดแล้ว
อืมครับ เอานี่
เออถ้าถ้าก็นี่มีมีพวกนี้นี่นี่นี่อันนี้ต้นตระกูลรุ่นแรกเขาเลยนี่
อ๋อนี่นะ วิโนฮิโน
ใช่ มี หมดของ สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว กลับไปนอนบ้านเหรอป๋า
นอนบ้านนี่บ้านอยู่ตรงนี้
ตรงไหน ระเวีย
อยู่ตำบลละเวียที่ร้านก็อยู่นั่นแต่ผมอยู่ในประโคนชัยนี่แหละ
บ้านอะไร อ๋อ
อยู่หมู่สิบสอง พวกลูกหลานก็ไปที่ร้าน
ครับ วันนี้ได้กี่เที่ยว
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่โอ้เกินเขาไหมนี่
เมื่อวาน ก็สองคนนี้เกินเพราะมันวิ่งก่อนเขา
<laughs>
พวกไหนมาช้าก็แล้วแต่
อืมให้ไปเที่ยวหรือให้เป็นรายวัน
ไม่อย่างผม ผมเป็นพ่อของบริษัทนี่นี่
อ๋อ
ตัวเอง
เป็นพ่อเลย
ก็มันมีวางอยู่คันสองคันแล้วก็ช่วยวิ่ง
ครับ โอ้ขยันเนาะ
ไม่เดี๋ยวนี้มันจ้างจ้างคนขับนี่ไม่คุ้ม
จ้างยังไงถ้าจ้าง
มันไม่คุ้มหรอกเอาคืออย่างน้อยก็วันละสามร้อยกว่าบาทอะ
อืม ครับผมก็จ้างสามร้อยสามสิบ
เออนั่นแหละคือเอาถัวเฉลี่ย
ค่าข้าวอีกแปดสิบบาท
เออค่ากินค่าอยู่กับเราอีกแล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาวิ่งได้พันหนึ่งอย่างเงี้ย
สี่ร้อยกว่า
น้ำมันไปห้าร้อยสมมตินะ
ครับ
เขาเอาไปสามร้อย นั่นนะถ้าพูดถึงนะ
อืม
เออถ้าเกิดน้ำมันมันบางวันบางที
แต่น้ำมันมันลดแล้วตอนนี้ ลดไหม
ก็มันเพิ่งลดไม่กี่วันเอง
<laughs>
เราไม่ต้องไปพูดถึงตรงนี้เราต้องไปพูดถึงที่เราทำทำมาน่ะ
เออ อืม
เพราะคือเราน้ำมันวันละเกือบสองหมื่นนะ ทีมงานเรา
ธุรกิจนี้ป๋าว่าน่าเล่นไหม
ไม่อย่างอย่างพวกผมไม่ได้ไฟฟ้าจะเล่นนะ
อ่า
คือ คือลูกชายก็เป็นบริษัทขายวัสดุก่อสร้างแล้วก็เขารับเหมานี่เขาสร้างนี่แหละ
อืมครับ อืม อ๋อนี่นะ
เออรับเหมาก่อสร้างไงทีนี้
อ๋อ
นี่ไปทำที่สระแก้ว เนี่ยบริษัทนี้มันติดติดค่าแรงเจ็ดล้านกว่านะ
อู้
แต่เขามีรถแก้วลำดวนรู้จักไหมบริษัทแก้วลำดวนเขามีรถ สิบกว่าคันนะรถแมคโครเขาให้ไปเลือกเอาเลยไง
อืม ครับ อ๋อนี่คือไปเลือกมาจากที่ว่าเขาติดหนี้
อืม
คันนี้นะ
เราเราไปสร้างครับ
คันสองร้อยนี่นะ
เออ
โอ้นี่ครับคันสองร้อย
คันใหม่นั้นไอ้คันเหลืองนั่นก็เพิ่งซื้อ
คันนี้เลยเนี่ย
อันนี้เลย
อื ม
ขับ
คันนี้กี่ปีแล้วป๋า
ขับรถพวกนี้ ว้า
สิบกว่า
เฮ้ยเกือบยี่ละมั้ง
โอ้รุ่นแรกเลยเนี่ย
หกสิบเจ็ดปีนั่นน่ะมันรุ่นแปดอะดิ
อืม
ทำไปทำมาเงินเขาชดยังไงหรอ
โอ้เงินช็อตเลย
เราไปสร้างโรงไฟฟ้าให้เขา
อ๋อ ที่ไหนสระแก้ว
สระแก้วคือบริษัทแก้วนูนนี่เขารวยจน
อืม
เฉพาะแมคโครมันสิบกว่าคันนะ
โอ้
แล้วไอ้มันมีแผ่นปูนด้วยแผ่นปูนก็สิบกว่าคัน
อ๋อ
เก่งๆคนนี้เด็กแต่ว่ามันเก่ง
คันนี้ใครต่อมาให้นะ
ตัวเนี่ยเพื่อน เพื่อนของ ของ ของของเมียเพื่อนของเมียลูกชาย
ครับ
ที่เขาอยู่อยู่ไอ้กรุงเทพ
อืม
ส่งมาสามคันคันนี้กับคันนี้ นี่
อ๋อ
แล้วก็คันม่วงคันหนึ่งแต่คันนั้นมันไม่คือเลยให้เขาคืน
ครับ โอ้แต่คันนี้ผมชอบอยู่ปั๊มสาย ตัวนี้มันเป็นเครื่องกึ่งคอมมอนเรล
เครื่องแรง อืม
แล้วก็
เครื่องแรงนี่มัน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 สมส่วนของมันเลยไง
แปลงเป็นปั๊มสาย เออ
สมส่วนของมัน
ผมเห็นวิ่งอุ้ยใช้ได้เลยคันนี้
นี่ต้องต้องไปทำกระบะให้ใหญ่กว่านี้อีกมันถึงจะสมรูปมันแล้วเวลาเมาเวลาอะไรมันจะได้คุ้มไง
เนาะ เออ ใช่
เราใส่ได้เต็มที่มันไม่เปลือง
อืมเครื่องมันใหญ่กว่าเขาเนี่ยคันนี้
อืมเรื่องใหญ่ ยอมรับ แต่ Fuso ไม่มีพิษหรอก ยอมรับเลย
ซื้อ Fuso ไม่ผิดหวังเนาะ
ไม่ผิดหวัง
อืม
เพราะมันไม่ต้องดัดแปลงอะไรมาไง
ครับ
ลงก็ได้เลยลงก็ได้เลย
อืม
นอกนั้นนี่ นี่อย่างคันนี้ก็ ต้องไปทำหมดไปหลายหมื่นอยู่
โอ้เมกาคันหลังอ่ะเปลี่ยนเฟืองใหม่
ทำมาแล้ว มัน อืมเป็นพุงเป็นเครื่องอะไร
อืม
ไม่งั้นปีนเขาไม่ได้
<laughs> โอเคครับ
เนี่ยมันเห็นสวยเวลาทำไปแล้วมันเสียไง
คลิปนี้ก็ bye bye ครับได้ความรู้อยู่
อ่ะ ครับครับ
ครับ
ก็วันเมื่อมาเดือนสองเดือนผมผมวิ่งตรงเนี้ย
ทีมงานทิพย์นาราครับ ครับ
นี่ทมมาข้างถนนนี่น่ะ
อืม
เห็นไหม
ครับ
แล้วก็มาช่วยไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะ มาช่วยเพื่อน ที่มีสองคันผมมาสองคันมาช่วย
ใคร
วิ่งเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ
อ๋อไอ้ถมฝั่งนู้นนะ
อ่านั่นแหละนั่น
เสียเคนนะ
เออนั่น
เห็นเสียเคนวิ่งถมอยู่นะ
ผมมาช่วยเขาไอ้ที่มาถมข้างถนนข้างติดกันนะ
อืม ครับ
ถ้าคือคือกลุ่มของเราเนี่ยถ้า ใครฉุกเฉินเขาก็เรียกเรา
อืม
เพราะทีมของผมมันมีสิบสองคัน
ครับ
หกล้อ
วันนี้ก็เลิกงานแล้วก็จอดไว้นี่ครับ
พวกพวกพวกผมนี่แต่ก่อนเขาก็ขับรถให้เรานี่แหละก็ขับขับไปมาสองสามปี
มียามเฝ้า
เราก็ซื้อให้เขาเลยแล้วเขาก็ส่งมาส่งอะไรของเขา
อืม ครับ
เขาก็ช่วยดูแลพวกรถเราไม่ต้อง
โอเคครับขอบคุณครับป๋า
ครับผม
คลิปนี้สวัสดีครับ
ครับอ่ะโชคดี
ครับผม
อ่ะ